สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ทุกท่านก็พบบรรยากาศนะครับ อันนี้นะครับเส้นริมคลองนะครับ เส้นริมคลองนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นนะครับ เป็นสี่แยก โรงเรียน วีรวัฒน์โยธินนะครับ ทุกท่านนะครับ อ่านี่นะครับผม เป็นสะพานสี่แยกโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินนะครับ นะครับผม ถ้าไปตรงก็จะทะลุถนนใหญ่นะครับ อ่านะครับถ้าถ้า <coughs> ข้ามสะพานไปไปทาง ทางซ้ายมือก็จะทะลุถนนใหญ่นะครับผม นะครับอ่านี่ครับบรรยากาศนะครับ ไฟสว่างนะครับ เมืองสุรินทร์พัฒนา นะครับ ส่วนอ่าขอบขอบคลองส่งน้ำก็จะมี เรียกว่าอ่าจะจะมีกำแพงกั้นนะครับ ตอนนี้นะครับได้มีโครงการนะครับกำแพงกั้นกั้นคลองนะครับ นะครับ เป็นแนวยาวตลอดสายเลยนะครับผมตั้งแต่อ่า นะครับ ไปทาง อ่า ด้านนี้ก็จะมุ่งหน้าไปสู่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ นี่นะครับผมนักศึกษาก็ นี่เดินทางสะดวกนะครับ ไป เข้าไปมหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ นะครับ มีไฟถนนอะไรครับ สัญจรสะดวกนะครับ นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ทำ กำแพงกั้น คลองส่งน้ำก็ดีนะครับผม ป้องกันรถ อุบัติเหตุในการตกคลองนะครับ เพราะแต่ละปีนี้รถตกคลองหลายคันอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การจราจรนะครับรถเยอะนะครับ นะครับอ่า ก็ได้มีโครงการทำ กำแพงกั้นนะครับ การคลองระหว่างคลองกับถนนนะครับ เอาละที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผม นี่นะครับพาทุกท่านนะครับมาพบกับ ร้านอาหารนะครับผม ร้านอาหาร อ่ามาดูเลยนะครับผมชื่อร้านอะไรนั้น นี่ครับผม ร้านใบปอเครื่องดื่มอาหารตามสั่งนะครับ อ่าครับ รับรองได้เลยว่าอาหารอร่อยนะครับ อาหารอร่อย ถูกด้วยนะครับผม อ่าท่าน มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ บรรยากาศริมถนนนะครับอากาศดีนะครับตรงนี้นะครับ พี่แกจะเปิดตลอดเลยนะครับผม ไม่มีวันหยุดเลยนะครับเปิดทุกวันนะครับ ร้านใบปอนะครับ ครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเกี่ยวอ่า เป็นเครื่องดื่มนะครับผมเครื่องดื่มนะครับ อ่าแต่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นร้านนะครับ นี่ครับร้านใบปอนะครับบรรยากาศ นี่ครับผม ก็จะมีซุ้มยาคานะผมข้างหน้าเป็นซุ้มยาคา นะครับ เหมาะแก่การนั่ง รับประทานอาหารเย็นเหมาะครับผมกลางวันก็เหมาะครับ อากาศสดชื่นครับผม ครับ บรรยากาศน่านั่งมากเลยครับผม ชิวๆครับชิวๆ อ่าทุกท่านที่รับชมแล้วก็อย่าลืมมานะครับร้านใบปอนะครับ ช่วงนี้จะยังลูกค้าจะยังไม่มานะครับอีกสักพักก็จะ เต็มทุกโต๊ะเลยนะครับร้านนี้ นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศนะครับผม ร้านอาหารตกแต่งโดยสไตล์ แบบ สีสันนะครับสีสัน บรรยากาศนะครับ โต๊ะที่นั่งนะครับ ร้านสะอาดอาหารปลอดภัยนะครับ อร่อยทุกเมนูเลยนะครับผมนี่ครับผม เครื่องดื่มก็มีนะครับเครื่องดื่ม ประเภทชากาแฟนะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ หน้าร้านก่อน นี่ครับ ร้านก็ไม่ใหญ่มากก็พอดีพอดีครับผมประมาณ สิบโต๊ะได้ครับผม อ่าเรามาดูกันเลยนะครับมีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผมเมนู จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ แนวอีสานก็มีครับ นี่นะครับผม ราคาไม่แพงนะผมราคากันเองมากนะครับ รับรองทุกท่านที่มาแล้ว ต้องมาอีกแน่นอนนะครับเหมือนผมนี่แหละ ผมมาครั้งเดียวผมมาเรื่อยๆเลยนี่ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ตัวแตกแตงกวาแทน แตงกวาแทน
นะครับผม แล้วก็ร้านนี้จะมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับผมสามารถขอเพลงนี้ด้วยนะครับ จัดได้ทุกแนวเลยนะครับร้านนี้นะครับฟังเพลงฟรีครับ ไม่มีหยดเหรียญ นี่นะครับผม จะมีพ่อครัวสุดหล่อด้วยนะครับผม ฝีมือไม่ธรรมดาเลยครับ กับพี่สาวคนสวยนะครับช่วยกันสองคนนะครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะครับผม พี่ร้านเปิดปิดยังไงครับพี่
ตอน สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนครับ
สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนนะครับ
ครับผม
มีวันหยุดไหมครับพี่
ไม่มีเลย
อ๋อถ้าถ้าเราจะสั่งออนไลน์ได้ไหมครับนี่
มีในสั่งใน เข้าเป็น ไลน์ก็ได้
อ่าครับ
เฟซบุ๊กอะนะ
เอามาดูครับผมนี่มาดูครับ
โทรศัพท์
อ่ามาดูแล้วผมนี่ อ่าตอนนี้ผมก็สั่งเมนูยำนะครับ นี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวพี่เขาจะ ปรุงกันเลยนะครับสักครู่นะครับผม อืมนี่นะครับ ท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะรีบอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ ครับผมพี่ เอาพี่ฝากร้านด้วยครับพี่ ครับ อ่า สาสามารถสั่งสั่งอาหารได้นะครับ นี่ครับผม ครับ สั่งอาหารออนไลน์ได้นะครับ อร่อยทุกเมนูนะครับผมมาที่ร้านนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้พี่กำลังจะทำยำแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้ผมจะมาทุกวันนะครับ
อุ้ยอย่าถ่ายอายเขา
โอ้นี่นี่ครับผม
รีวิวรีวิว
ดูเลยครับนี่สอง สองท่านนี่ขยันขันแข็งนะครับ
อย่าถ่ายอายเขา
ครับเป็นเอ่อถือว่าเป็นร้านอาหารครอบครัวนะครับผม มาดูกันเลยนะครับเมนูเมนูยำ เอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  หน้าตาหน้าตาดีมากเลยครับผม โอ้เอาชิมหน่อยพี่ชิมหน่อยเออ เอาอันนี้ก็ตำนะครับผมตำ นะครับ ผมขอดูดูตำหน่อยครับ อืม
พวกใหญ่ด้วย
โอ้ครับผม อาหารถูกมากเลยครับพี่น้องครับ มาที่ร้านนี่ไม่ผิดหวังจริงๆครับ อันนี้ครับผมยำโอ้ น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย คุณผู้ชมผู้ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็มาได้นะครับผมมาสุรินทร์อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะครับ ร้านใบปอครับร้านใบปอ อาหารบ้านๆอีสานบ้านเราก็มีนะครับ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นี่นะครับผม เหมาะสำหรับท่านที่มานั่งชิลสบายมากเลยครับนั่งชิลนะครับ ฟังเพลงสบายๆนะครับ สไตล์เพื่อชีวิตสไตล์ลูกทุ่ง สตริงนะครับได้หมดเลยนะครับ เอาอาหารได้แล้วนะครับพี่มาส่งแล้วนะครับพี่ พี่เอาฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อย
ให้ตะบิ๊กฝากฝากไว้ที่นี่ ให้ตะบิ๊ก
อ่ะพี่เชิญเลยนะพี่ ฝากร้านหน่อยพี่เชิญหน่อย อ่ะพี่เอา
ครับ
เอาพี่ฝากร้านหน่อยครับผมร้านชื่อร้าน
ร้านใบปอนะครับ อยู่เลียบคลองไอ้ถนนชลประทานสี่แยกโรงเรียนวีรวัฒน์นะครับ มาลองชิมดูครับผม เด็ดทุกเมนูครับ ขอบคุณครับผม
มีเบอร์โทรไหมครับพี่
ศูนย์เก้าแปดหกห้าศูนย์สี่สี่ห้าสามครับ
อืมครับผมครับ ครับขอฝากร้านใบปอไว้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อ้าว
อ่ะขอเสียงคนขาดความอุ่นหน่อยครับ
เอาเนี่ยนะครับผมเสียงเพลงเริ่มมาแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ขอเพลงได้เลยนะครับผมสไตล์ ขอได้ทุกอย่างนะครับแต่ละสไตล์นะครับผม
ว่าฉันเป็นอะไร
ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับด้วยนะครับผม ช่องณจารัตน์นะครับผม
ว่าไม่สบาย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ช่องณจารัตน์ ช่องดีๆมีสาระนะครับผม
เธอก็เพียงเป็นห่วง
สวัสดีครับทุกท่าน
ฉันแค่บรรยากาศ